สวัสดีพี่น้องครับ สุผู้สุคนครับ ทางยูทูบนะฮะ มื้อนี้ทักทายกัน ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน <laughs> ถ่ายจากมุมหน้าบ้านเด้ เนี่ย มากินยำข้าวปุ้นกับบักหอย บักหอยโข่ง <laughs> เฮ็ดจั่งใดมันสิออกหมดนอน หอยโข่งนี่ โอ้ย เสียดาย แซ่บแฮง แต่ว่าถ้าได้กินเนี่ย บ่ทันเอาเข้าปาก แต่ว่าแซ่บแฮงดอก บ่ได้ บ่ได้ เฮาต้องเอาจานฮอง ต้องเอาจานฮองจักหน่อย สุดยอด นะ หอยโข่งบ้านบักหอยที่แซ่บปะครับ หอยนา หอยนา ได้แล้วบ่ลวกจิ้ม
Welcome to enjoy with my video clip.
น้ำจิ้มนี่คือใส่ถ้วยแบบนี้วะ
คือที่ทางใส่เราไม่ได้คนยังเห็น
โอ้ย หาถ้วยน้อยเนี่ย ถ้วยน้อยมาไหนอยู่ไหนนี่ เอาอาจารย์ขึ้นไป เป็นหอยนาลวกจิ้ม เนี่ย เนี่ย เรื่องเนี่ย เฮ้ย บ่มีขาตั้งกล้องเนาะ ขาตั้งกล้องก็จะเห็น นี่ หอยนากินออกมาเป็นยวงจ้ะ โอ้ย มันไข่พร้อมตัวนี้ ไอ้ปอบเว้ย ทำไมไม่เอี่ยมใส่กูคักแน่เนาะ เลิศ แซ่บ บ่ได้คำเดียวว่าแซ่บ
เอามึงจะถ้วยน้อยไปใส่ยังไงนี่
พี่น้องยูทูบถ้าอุดหนุนก๋วยจั๊บละน้อยนะฮะ
เลือดบ่เลือดก็ใส่โลด
ถ้าอุดหนุนก๋วยจั๊บละน้อยนะครับ กำลังสิเฮ็ดออกมา ประมาณบ่เกินอาทิตย์หน้าหรือ 2 อาทิตย์ เฮามีผักเนาะ มีผักเนี่ย โอ้ ดีเลย กินอยู่บ้านนะ เฮาต้องกินแบบว่าคำใหญ่ๆ ยำข้าวปุ้น แบบปลาร้าปากแดง ปลาแดกปากแดง ผู้ใดสิสั่งปลาแดกกะ สามารถสั่งผ่านระน้อยเลยก็ได้ครับ ผู้ใดได้ปลาแดกปากแดงกะ สั่งใต้แชทหรือว่าติดต่อที่เฟซระน้อยกาฬสินธุ์นะฮะ เฟซระน้อยกาฬสินธุ์นะครับ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ โอ้ อยากกินทั้งในมันแหม ได้แต่หัวมันนี่
กินกับแซ่บๆ
เอาไปคุณ เอาไป
มาสิเรือครับ
ของบ่แก้วลง
เอาไว้คุณก่อนสิ
หมามันบ่ได้เข้ามาเอ็ม เอาวางไว้นั่นก็ได้ แซ่บๆ ก๋วยจั๊บตาตูมตาม เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ซองละ 35 บาทคือกัน สามซอง 100 แพ็กเกจสวย เป็นสินค้าขึ้นห้างนะฮะ เราจะนำเสนอเป็นสินค้าขึ้นห้าง สามารถสั่งซื้อได้นะครับ แต่อีกจัก 2 อาทิตย์ของจะมานะ ตอนนี้กำลังสั่งผลิต กำลังสั่งผลิต หอยนาตัวอ้วน มันบ่ออกเบิดหัววะ มันต้องสั่นบ่ คือจั่งใด พอได้ฮู้ว่ากินหอยนาแบบว่า แต่มันออกมาเบิดหัวเนี่ย มันเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เม้นมาซอยเนี่ย ซุมื้อนี้อยู่แถวบ้านบ่มีแล้วเด้นี่ บักหอยนาเนี่ย มันสูญพันธุ์นำนกปากห่างมากินมัน ต้องสั่นอันนี้ออก สั่นมันออกสิ เอ้ย สั่นมันออก ออกบ่ ให้ได้ก้นมานำ มันคือจั่งมันไข่นี่ล่ะ บ่ออก บักหอยนาไข่นี่แซ่บเด้ ไข่มันแซ่บ ไข่มันเป็นแบบเหนียวๆ เนาะ เหนียวๆ หนึบๆ ลุ้น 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 ออกบ่เอา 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 โอ้ย ขาดแล้ว มันบ่ออก ดอกคือเก่า ผู้ใดยังบ่เป็นเพื่อนในอันเฟซบุ๊กระน้อยกาฬสินธุ์นะครับ อย่าลืมแอดไปนะครับ แอดไปติดตามนะครับ ที่เฟซระน้อยกาฬสินธุ์นะครับ ภาษาไทย หรือบางทีมันขึ้นชื่อสุรชัย บุญนำทองหั่นล่ะ ชื่อนั่นล่ะ ชื่อเดียวกัน ฮึบ ฮึบ โอ้ย ลุ้นปานลุ้นเลขวะเนี่ย ออกบ่เอา บ่ออก เดี๋ยวบ่หอย เดี๋ยวไปลงคอ นี่กินแล้วบ่ มันหน่วยใหญ่แต่เสียดายมัน นี่ นี่ บักหอยมันไข่นี่ เห็นบ่นี่ ข้างใต้มันสิมีไข่มันนี่ นี่ ออกแล้วนี่ นี่ อันนี้หม่องนี้แซ่บ ไข่มัน หน่วยใหญ่มันฉีดออกได้อยู่ตัวนี้ มันฉีดแห้งๆ แซ่บ หาซื้อเด้อ บักหอยนาบ้านเฮาเด้อ แต่ว่าซุมื้อมันบ่ค่อยมี ซั่นอีกก่อน <laughs> หรือว่ามันเป็นนำการเฮาลวก เฮาลวกบ่ดีบ่ แซ่บ สุดท้ายนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่จะมาถึงนะครับ เป็นก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปนะครับ ก๋วยจั๊บอุบลกึ่งสำเร็จรูปนะฮะ แพ็กเกจสวยเป็นสินค้าขึ้นห้างนะครับ ห่อละ 35 บาท สามห่อ 100 นะครับ ผู้ใดที่บ่ทันได้ติดตามเฟซบุ๊กระน้อยกาฬสินธุ์ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับ ฝากติดตามเฟซระน้อยกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ มันจั่งได้พ้อกันดูๆ ออกบ่ ออกบ่ โอ้ย มันคาไข่มัน มันเลยบ่ออก ฮึบ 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 บ่ออก บ๊ายบาย พ้อกันใหม่พี่น้องครับ